คนพูดอะไรกัน อ่า ช่วงนี้คุณรับงานการกุศลเยอะ
อะไรนะครับ
หมายถึงว่างานงานแบบเออ
ต้องต้องต้องรับบ้างนะครับ เพราะว่าชีวิตหลังจากฟาดเคราะห์ไปแล้วเนี่ย เราจะต้องรับงานอะไรที่เป็นแบบนี้บ้างนะครับผม
จริงจริงจริงมากคือหมายถึงว่าแบบเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆใช่ไหม ว่าแบบ
เอาจริงเอาจริงๆก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆหลังๆมาเริ่มอยาก เริ่มอยากทำอะไรที่เป็นการกุศลมากขึ้น แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องทำบุญอะไรอย่างเงี้ยก็มากขึ้นนะครับผม แล้วก็งานเนี่ยไม่เลือกแล้ว อย่าไปเลือกงาน เพราะว่าตั้งแต่รถล้มมาเนี่ยมัน drop ลงเยอะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปเลือกงานครับผม จริง
เพราะเพราะทำไมถึงรู้สึกว่างานมัน drop ลงเพราะว่าเราป่วยหรือว่าเพราะ
โอ้มัน ก็อาจจะมีผลนะ ผมว่าอาจจะมีผลแล้วก็ไม่รู้สิมันด้วย ยุคนี้เศรษฐกิจหรือเปล่าผมไม่รู้อะไรเงี้ยครับมันก็ลดลงแบบเห็นได้ชัดมากๆ
อืม เพราะเราหลายคนก็อาจจะบอกว่าเพราะตอนนี้ช่วงวงการบันเทิงค่อนข้างซบเซา
อ่าอาจอาจอาจจะเป็นไปได้ ผมก็นึกว่าผมเป็นเพราะผมรถล้มหรือเปล่า ผมเลยซบเซามายาวๆเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ตอนแรกเป็นแผลที่ปากนี่เป็นแผลกดทับแล้วเนี่ยเออ
มีไปทำบุญเสริมดวงอะไรยังไงไหมหลังจากฟาดเคราะห์มา
ก็มีไหว้พระที่บ้านนะครับผมยังไม่ได้ไปเสริมดวงที่ไหน แล้วก็ล่าสุดมีไปทำบุญกับแม่นุ้ยกับเบส
เออ
ครับน้องๆที่มีเป็นผู้พิการทางสายตานะครับเอาอาหารไปมอบให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่งานช่องเราก็มีตลอดเลยใช่ไหม
ผลงานช่องช่วงนี้
รายการอะไร
กำลังจะมีอะไรใหม่ๆมา
เออ
ครับกำลังจะมีอะไรใหม่ๆมาซึ่งน่าจะยังบอกไม่ได้ครับผม
มันมันมันแบบ
รายการซีรีส์
เออส สนุกแค่ไหนหรือมัน
สนุกสนุกที่ทุกคนแบบคิดถึง
อุ๊ย
ครับผม
กับเบสกับพี่นุ้ยด้วยไหม
ไม่ใช่ครับยังไม่ใช่
กับแก๊งสี่โพธิ์ดำหรือเปล่า
ประมาณนี้ก่อนดีกว่าผมไม่รู้ว่าผมพูดได้แค่ไหน
เพราะว่าเห็นมี spoil อะไรเกิดขึ้นมาแล้วว่าจะมีการรวมตัวกันอีกครั้ง
ผมไม่รู้ว่าผมพูดได้แค่ไหน โหหวังให้เป็นอย่างนั้นนะครับฝากทุกคนลุ้นไปด้วยกันนะครับผมหวังให้เป็นอย่างนั้นครับ
เออ ได้คุยกันไหมคะในสี่คน
คุยคุยกันตลอดครับคุยกันตลอดครับ
คุยว่าแบบว่าครั้งนี้กลับมาแล้วมันจะสนุกแค่ไหน
ฮะ จะเอาให้ได้เลยดิ
ถ้าเกิดจริงๆถ้าเกิดมีจริงๆอ่ะ
ครับอุ้ยถ้าเกิดกลับมาก็ดีใจมากผมว่าถ้ากลับมาได้จริงๆเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่สนุกมากๆเพราะว่าต่างคนต่างไปมีประสบการณ์ใหม่ๆมา นะครับ
อ่า
และได้กลับมารวมกันแล้วมันได้ทำอะไรที่มันเคยทำอ่ะ ผมว่ามันน่าจะร้อนวิชากันพอสมควรมันแบบเราอยากอยากเจออยากเล่นอยากอยากทำอะไรด้วยกันคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะตอนนี้แต่ละคนก็คือฝึกปือฝีมือฝีปากกันมาแก่งกล้า
ผมว่า ฝีปากอะเหรอฝีฝีปากน่าจะหนักมาทางตั้มโดมป่ะ <laughs> พี่การพี่โดพี่แก้มเขาก็จะร้องเพลงแต่
เออ
ไม่รู้ดิผมว่าเขาน่าจะไปเจออะไรมาแล้วน่าจะรู้สึกเอามาเป็น community ที่ดีได้
ตอนที่
ในในแบบใหม่
เพราะว่าเหมือนแบบว่าตอนนี้ก็เหมือนมีการแบบ แฟนๆแบบ spoil ว่าเอ๊ะจะจะได้เห็นไหมจะได้เห็นไหมอะไรเงี้ยพี่ตั้มได้เห็นบ้างไหม
ใช่ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผ่านมาอยู่ดีๆใน Twitter ครับก็ส่งกันมาในไลน์กลุ่มสี่โพธิ์ดำบอกว่ามีคนนะคิดถึงรายการสี่โพธิ์ดำมากๆคิดถึงมากแล้วก็อยากให้กลับมาแล้วก็คนพูดถึงใน Twitter อยู่ดีๆก็มีคนพูดถึงเยอะ เราก็มีการคุยกันเหมือนกันว่าเออถ้าเราได้กลับมาก็คงจะดีเนาะอยากเล่นนึกถึงฉากนู้นฉากนี้ก็มีการพูดคุยกันก็หวังว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสจริงๆแฟนๆรอต้อนรับด้วยนะครับ
เออแต่คิวแต่ละคนก็พร้อมไงคะ
อย่าพูดว่าแต่ละคนครับคิวคิวโดมน่าจะหนักสุด คิวโดมน่าจะหนักสุดเพราะว่าเขาบริหารด้วย
เออเขาเป็นผู้บริหาร
อืมไม่ได้เลยช่วงนี้ว่าเออติดประชุมเออติดประชุมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาเป็นผู้บริหารแล้วคุณจะให้เขามาแต่งตัวอะไรแบบที่เป็นโปรไฟล์ไม่ได้แล้วนะ
เขาจะเป็นผู้บริหารคนแรกที่วิกิพีเดียเป็นแต่งหญิง ไม่เป็นไรเราต้องเป็นผู้บริหารแบบใหม่
เออ
เราเอาเด็ก gen gen ใหม่
เออ
ครับ
อืมก็รอดูจะได้เห็นแบบเร็วๆนี้ไหมคะภายในปีนี้ไหมอ่ะ หมายถึงโปรเจกต์โปรเจกต์ที่เราเมื่อกี้เราบอก
เออผมก็ลุ้นไปพร้อมทุกคนเหมือนกัน
เออ
ก็ขอให้ถ้าเกิดว่ากลับมาก็ขอให้ได้เจอกันในปีนี้นะครับ
เขาปรับไหมเวลาถ้าเราหลุด
ครับผม
spoil อะไรเงี้ยเขาปรับ
เขาไม่ปรับหรอกเขาอาจจะมีบนบนด่าๆกันแต่ผมไม่อยากเป็นคนหลุดไง อันนี้คงรู้แล้วแหละผมว่า
จะมีสายสี่อย่างเงี้ยเหรอ
โอเค ฮะ
มีสายสี่
ใส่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 ซี่ใส่ซ้อนเลยแหละก็ ถ้ากลับมาฝากแฟนๆเราต้อนรับด้วยนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่สนุกมากๆในการกลับมาถ้ากลับมาได้ในครั้งนี้นะครับ
อ่ะ
ตามถามถึงเพื่อนเรา
เพื่อเรา
มารีล่าสุดโดนศาลตัดสินสองเดือน กับเหตุการณ์
อันนี้ผมยังไม่ได้ตามยังไม่ได้ตามล่าสุดครับ
เนี่ยล่าสุดศาลตัดสินสองเดือน
ครับ
ส่วนตัวเราแบบ
พี่พี่พี่ตั้มเห็นข่าวบ้างปะเออ
เห็นข่าวครับเห็นข่าวเห็นข่าว
ตอนแรกที่เห็นข่าวตกใจไหมอะคะ
เห็นข่าวก็ตกใจตกใจมากๆด้วยนะครับแล้วก็ ดูดูดูคลิปว่าเออเพื่อนเราอะไรเป็นยังไงแบบไหนนะครับผมก็ได้ติดตามอยู่
เป็นห่วงไหมอะเพราะแบบว่าเออแบบบางทีมันอาจจะอันตรายหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆในในเรื่องของความเป็นห่วงก็เป็นห่วงเรา เราก็เป็นคนดื่มเนาะพี่เราเข้าใจว่าเวลาเมาสติสัมปชัญญะอะไรมันจะ ได้แค่ประมาณไหนยังไงอันนี้เราเราเข้าใจอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่ได้มีการสอบถามไปว่าเออเขาเมาระดับไหนหรือ เหตุจริงๆมันเกิดอะไรยังไงได้ดูแค่ตามคลิปเท่านั้นได้เท่าที่คนได้ดู ก็ ในมุมของความเป็นเพื่อนเนี่ยก็มีความเป็นห่วงแต่ในมุมของความถูกต้องอันนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่จะได้เจอได้อะไรก็คงจะมีการพูดคุยกันว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเป็นเพื่อนกันจริงๆมันต้องเตือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีการอัปเดต
ตอนนี้ยังไม่ได้มีการอัปเดตอะไรเพราะผมคิดว่าตอนนี้สภาพจิตใจของเขาน่า ก็น่าจะหนักเหมือนกันเพราะไม่รู้ว่าจังหวะที่อยู่ในด่านรู้ตัวหรือเปล่าด้วย
อืม
บางคนเมามีภาพตัด มีอะไรอย่างเงี้ยเราเราไม่รู้ระดับการเมาของเขาตอนนี้ยังไม่ได้มีการสอบถามอะไรแต่ถ้าเป็นในตามคลิปเนี่ยผมว่าในเรื่องของความถูกต้องก็อีกส่วนหนึ่งในเรื่องของมุมของเป็นเพื่อนก็อีกส่วนหนึ่งก็เตือนกันไปครับผม
คือก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการ
ใช่ครับมันก็ต้องเป็นเป็นไปตามกระบวนตามกระบวนการตามกฎหมายนะครับที่ถูกต้องแล้วเราเป็นศิลปินดาราเราเป็นตัวอย่างของสังคมด้วยอันนี้ถ้าเกิดว่ามันจะต้อง ถูกดำเนินอะไรยังไงเนี่ยผมว่าเขาก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำไปแต่ผมว่า อ่าหน้าครั้งนี้น่าจะเป็นประสบการณ์ แล้วก็วิชา บทเรียนที่สำคัญของของของตัวเขาเลยเราคงไม่ได้ไปซ้ำไปเติมเพื่อนหรืออะไรผมว่าจริงๆเตือนผมก็ยังไม่กล้าเตือนเลยเพราะผมรู้สึกว่าสิ่งที่เขาได้รับตอนนี้ผมว่ามันก็น่าจะพอสมควรแล้วเหมือนกันครับผม
สองเดือนคิดว่ามันโทษมันหนักไปสำหรับเขา
โทษ
สองเดือน
จำสองเดือนนะครับ เอาถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นผมโดนอ่ะผมก็รู้สึกว่าสองเดือนมันก็ ก็หนักหนาสาหัส
ถือว่าเป็นบทเรียน
เหมือนกันแต่ถ้ามันเป็นบทเรียนของเราอ่ะก็เราจะได้รู้ว่าโอเคครั้งหน้าเราก็จะ ไม่เกิดเรื่องแบบนี้อีกอืมครับผม
อ่ะค่ะ
โอ้โหเรียกแก๊ปครับ เรียกแก๊ปเรียกมีช่วงหนึ่งผมใช้คนขับรถมีมีมีคนขับรถเหมือนกันเพราะว่าผมรู้ตัวเลยว่าถ้าผมคือปกติเนี่ยก็เป็นคนขับรถไม่ได้ดีอยู่แล้ว <laughs> พี่นึกออกไหมเป็นคนขับรถไม่ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าดื่มไปเนี่ยยังไงก็ต้องมีคนมาขับให้ เพื่อนๆก็จะรู้ผมก็จะบอกเพื่อนไว้เลยแล้วผมเป็นคนดื้อก็จะบอกเพื่อนบอกแฟนบอกว่าอะไรว่าโอเคถ้าเกิดว่าเราเมา บางครั้งก็ให้แฟนขับรถกลับไปเลยแล้วเรานั่งแก๊ปนั่งอะไรกลับ หรือบางทีถ้าเออเราไปคนเดียวก็จะบอกเพื่อนจะสั่งเพื่อนเลยว่าโอเคถ้าทุกคนจะกลับเรียกรถให้ด้วย เรียกให้คนมาขับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอถามอัปเดตตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่าตอนตื่นเช้ามาก็ยังต้อง
ว่า
warm อยู่เพราะมันยังมีเหมือนแบบ เส้นประสาทมันยังแป๊บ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 อยู่อย่างเงี้ยครับมันก็เลยต้องแบบ warm คอยแบบนวดคอยอะไรบ้างประมาณนั้น
ตอนนี้ต้องร้องเพลงกลับมาร้องเพลงได้
ช่ำ
ร้องเพลงเดิม แล้วกัน
ร้องร้องแฟดออกอีเวนต์ร้อง
เมื่อวัน คือคอนเสิร์ตเหรอคะเมื่อวันก่อน
ใช่ครับมีคอนเสิร์ตจริงๆส่วนใหญ่งานผมจะเป็นงานเลี้ยงภายใน
อืม
ร้องร้องงานเลี้ยงภายในแต่เมื่อว่าเมื่อวันซืนที่ประจวบน่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตแบบฟรีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็ถ้าได้ warm แล้วอ่ะ มันจะสามารถร้องได้แบบปกติแต่จะเป็นแค่ตอนช่วงตื่นเช้ามาตื่นเช้ามามันเหมือนมันไม่ได้ขยับเลยอ่ะ
เออเสียงมัน
เออและปากมันก็เลยต้องนวดต้องพูดแบบสักเย็นๆน่ะจะเริ่มเข้าที่ถ้าวันไหนพูดมากหน่อยเย็นปากจะเข้าที่แล้ว
ไม่แต่คือครั้งตอนที่ได้กลับมาร้องเพลงครั้งแรกอะวันแรกอะ
ใช่
มันเป็นยังไงบ้าง
ผมจะบอกทุกคนว่าผมร้องเพลงวันแรกหลัง หลังออกจากโรงพยาบาลสองวัน
เออ
ผมนอนโรงพยาบาลแปดวัน
เดี๋ยวนะแต่แต่แต่เดี๋ยวนะแต่หมอเขายังไม่ให้ ไม่ใช่หรอ
แต่ไม่ได้แล้วไงคุณพี่เราคืนเงินลูกค้าไปหลายงานแล้วไง เราจะหมดเราจะหมดอยู่แล้วไง เราต้องร้องแหละถ้าเลือดซึมเราก็ต้องต้องซับอะบนเวทีเพราะว่าเรา cancel งานไปเยอะมากๆแล้วแล้วก็ มันเป็นเรื่องของรายได้อะเนาะ แล้วก็โอเคไปเต็มที่คุณลูกค้าก็ถามแล้ว ไหวใช่ไหมมาได้ใช่ไหมเชื่อไหมผมไปร้อง เอ่อหลังจากออกที่โรงพยาบาลอะสองวันอะ แขกในงานทุกคนอะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็เดินมาหน้าเวทีแล้วก็แบบ
คือคือเขาสนใจเพลงเพลงปะ
feedback มันเปลี่ยนไปหรือว่ายังไง
เขามาเช็คปากเราว่า แล้วมาแบบตั้มจริงปะเนี่ย
เออ
โอ้ยเพิ่งดูข่าวเองมาอยู่นี่ได้แล้วได้ยังไงอะไรเงี้ย
แต่เรื่องการร้องก็ไม่ได้มีผลกระทบ
ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากในในตอนนั้นเนี่ยเราก็พกคอรัสไปคนหนึ่ง
อ่า
อาบอกคอรัส ไอ้จังหวะไหนที่มันแบบต้องอ้าปากกว้างๆรอรอรอตะครุบงับเลยนะงั้นเราไม่ไม่ไหวแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีคอรัสช่วยร้องแล้วคนดูก็น่ารักคนดูก็ช่วยผมร้องหน่อยครับปากผมเจ็บทุกคนร้องกันดังมาก เปิด Google search เนื้อร้องกันดังมากก็เป็นอีก mood อีกความรู้สึกหนึ่งที่มันก็เป็นมวลแห่งความสุขที่ดีเหมือนกันแต่ร้องเสร็จปุ๊บไปโรงพยาบาลต่อเลยจะอักเสบ
แต่
มันมันอักเสบอะมันเลยแบบตึ๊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 บก็เลยไปหาหมอ
แต่ตอนนี้ก็คือร้องร้องได้ปกติแล้ว
ปกติแล้วครับปกติแล้วครับ
แล้วเรื่อง
เสียงร้องหรือทำนองอะไรมันก็ออกมาเหมือนเดิมใช่ไหม
เหมือนเดิมครับตอนนี้เหมือนเดิมแล้วก็คำบางคำที่ไม่เคย เคยที่มันออกเสียงลำบากเช่นคำว่าไปอะไรเงี้ยมันจะเป็นไฟอะไรแบบนี้อันนี้มันก็เริ่มไปได้ดีแล้ว
อ่า
เออทุกอย่างมันก็ต้องแบบพัฒนาขึ้นครับ
แล้วเรื่องคดีไปถึงไหนแล้ว
โหอันนี้จะเล่าให้ฟังว่า เรื่องคดีเนี่ย ผมว่ามีมีเมื่อเดือนกว่าๆเนี่ยได้มีโอกาสนัดไปเช็ครถสภาพรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมแล้วก็มีสัมภาษณ์ล่าสุดกับพี่ๆบอกว่า โหผมจะเอาเรื่องถึงที่สุดเลยเพราะเขาไม่ติดต่อกลับมาเลยโกรธโกรธมากๆโกรธมากๆทีนี้เนี่ยก็มีการนัดกันไปเจอที่สอนอ เขาไม่มา ครอบครัวก็ไม่มาเดือดอีกบอกคุณตำรวจโห ผมจะเต็มที่เลยอ่ะ คุณตำรวจก็บอกว่างั้น FaceTime video call คุยกับเขาก่อนไหมอะไรเงี้ยก็ได้มีโอกาสคุย โหพี่ คือเรื่องมันแบบผมช็อกไปเลยอ่ะ คือน้องเขาเนี่ยเป็นเวรเปรโรงพยาบาล เงินเดือนก็ตกประมาณหมื่นหมื่นห้า และปรากฏว่าเมียเขาภรรยาเขาเนี่ย ท้องได้สามเดือน กำลังจะมีลูกและตัวเองเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยขาคือยังเดินไม่ได้เพราะมันหักสามตั้งแต่สะโพกลงไปถึงขาข้างล่างแน่นอนหาหาเงินไม่ได้อยู่แล้ว และภรรยาท้องอีกสามเดือนภรรยาเป็นผู้ช่วยพยาบาลเงินเดือนหมื่นเจ็ด คุณแม่เนี่ยทำงานอยู่โรงพยาบาลเหมือนกันเป็นแม่บ้านแต่ไม่เคยมาเยี่ยมตัวเขาเลยเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะแล้วเขาก็ร้องไห้ด้วยนะตอนที่ FaceTime กันเนี่ย เขาก็บอกว่าแม่เนี่ยเขาไม่ได้มาเยี่ยมผมเลย เพราะว่าต้องดูแลพ่อพ่อคุณพ่อป่วย ติดเตียงคือคุณแม่ต้องคอยดูแลแบบหัวสมองแบบ ฟีบไปข้างนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ เฮ้ย ทำไมชีวิตคนเรามันถึงได้ขนาดนั้นนะเนาะ ก็ฟังไปก็รู้สึกเข้าใจน้องแล้วก็มีการพูดคุยกับคุณตำรวจว่าโอเค อันนี้คือน้องเขาไม่ได้หลอกผมเนาะนี่คือมันคือเรื่องจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณตำรวจก็บอกว่าจริง ได้มีการไปเจอคุณพ่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย ผมก็มานั่งนึกว่า ถ้าสมมุติเราเอาผิดเขาจริงๆอ่ะ คือน้องเขาก็ขอโทษนะผมก็มีการถามเหมือนกันว่าทำไมน้องถึงไม่โทรติดต่อมาเลยเขาบอกว่าเขากลัว กลัวผมเพราะว่าเราเป็นแบบคนมีชื่อเสียง ผมก็นั่งนึกในมุมเขาเออว่ะเป็นผมผมก็กลัวแล้วน้องเขาก็เขาก็บอกว่าผมผิดจริงครับแต่ผมไม่รู้จะทำยังไงผมก็ไม่รู้จะรับผิดชอบยังไงผมพี่จะให้ผมจ่ายเดือนเท่าไหร่ครับอะไรยังไงเงี้ย ผมก็บอกเอางี้ดีกว่าน้อง รอน้องหาย ค่อยมาว่ากัน น้องเดินได้ปกติ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันดีกว่าตอนนี้ ไม่อยากให้สภาพจิตใจเขาก็แย่ไปด้วย เพราะคุณตำรวจก็เล่าให้ผมฟังว่าเขามีแบบเหมือนแบบคิดแบบไม่ค่อยดีอ่ะ อืมเหมือนจะคิดสั้นหรืออะไรอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ย ไปนั่งในมุมเขาผมก็ว่ามันเป็นภาระที่หนักภรรยาก็ท้องตัวเองก็ เลี้ยงครอบครัวไม่ได้รถก็ผ่อน พ่อก็ป่วยแม่ก็ไม่มาเจออะไรอย่างเงี้ยผมว่าเขาก็เองก็หนักเหมือนกันผมก็ถือว่า เรียกว่ามาใช้กรรมร่วมกันแล้วกัน แล้วก็มานั่งคิดกับตัวเองว่า ถ้าสมมติจะบอกว่าน้องต้องให้พี่เดือนละเท่านี้เท่านี้ตัวผมจะมีความสุขจริงๆเหรอวะ ผมก็เลยบอกว่าโอเคงั้นไม่เป็นไร พี่ยังไม่เอาอะไร ปรากฏวันนั้นค่าเช็คสภาพมอไซค์ก็จ่ายให้น้องไปด้วย เออจ่ายให้เขาไปด้วยอะไรไปด้วยก็ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกับน้องให้เขารักษาให้หายให้จิตใจเขา เขาดีขึ้นก่อนผมว่าอย่างน้อยยังโชคดีที่ผมยัง มีสภาพจิตใจที่กู้กลับมาได้ได้ดีกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็คือ
ครับเบรกเบรกเรื่องกระบวนการยุติธรรมไปก่อนจริงๆคุณตำรวจก็ถามเหมือนกันว่าเออคุณตั้มจะเอายังไงดีครับอะไรอย่างเงี้ย บอกว่าพี่ผม ผมไม่รู้จะเอาอะไรกับเขาเลยผมคุยกับเขาแล้วผมยัง ผมยังรู้สึก รู้สึกเจ็บหนักแทนเขาเลยอะไรเงี้ยครับอืม
ก็เดี๋ยวก็คงรอ
ครับรอแต่ว่าด้วยด้วยมุมตัวผมเองผมคงไม่ได้คาดคั้น เอาอะไรจากเขา
โอเคนะคะ โอเคค่ะ
ครับ
ตั้มครับ